สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ ตอนนี้น้องดาวของเราก็นอนกลางวันแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณพลังน้ำใจของทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ช่วยประคองครอบครัวของเรา มาถึงวันนี้ เราผ่านเรื่องร้ายๆมา3 วัน 3 คืนครับ เราก็ต้องเจอวันที่อันสดใส วันนี้ก็โอเคมากนะครับ เขาแข็งแรงขึ้นมาเยอะมากนะครับ เห็นหนูดาวนอนหลับ ดีสบายดีทุกคนทุกท่านก็คงสบายดีนะครับ พักผ่อนนะครับพักผ่อนทุกๆคนนะครับหนูดาวเราดีขึ้นมามากนะครับ แฟนคลับพี่ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะครับ เนื่องจากก่อนหน้านี้พวกท่านก็คอยเฝ้าคอยดูแล คอยประคองบ้านดาวเคียงเดือนมาตลอดพวกท่านก็ไม่ได้นอนไม่ได้พักผ่อน ขนาดผมอัปเดต เที่ยงคืนท่านก็ยังมีน้ำใจ ท่านก็ยังมีน้ำใจนะครับ ดูไลฟ์สดให้ผม คอยเป็นเพื่อนคอยให้กำลังใจผมตลอด มีรถวิ่งมาก็ยังไม่สะดุ้งเลยไม่ตื่นนะครับ <laughs> มีสะดุ้งนิดๆนะครับ ส่วนแม่ก็ คอยยืนเคียงข้างนะครับยืนเคียงข้างลูก นับ จาก วัน นี้นะครับก็ทุกท่านจะได้เห็นโมเมนต์ ของหนูดาวอยู่กับแม่ตลอดนะครับ อาจจะมีบางครั้ง บางคราวนะครับที่ผม เอาหนูดาวไปเล่นเผื่อไป ร่วมงานนะครับไปทำงานก็ไปบ้างส่วนมากคงจะไม่ได้ไปนะครับส่วนมากนะครับ คงจะไม่ได้ไปที่ทำงานเห็นบ่อยครั้งนะครับที่ลานแสดง ก็ ถ้าแฟนคลับ FC ต้องการมาเยี่ยมก็มาเยี่ยมหนูดาวที่บ้านได้นะครับ ยินดีนะครับแล้วก็ผมขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่พวกท่าน ส่งของมาให้บ้านดาวเคียงเดือนนะครับขอขอบคุณมากนะครับขอให้ บุญส่วนกุศลที่พวกท่านทำให้พวกผมขอให้ พวกท่านนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้ให้ร่ำรวย อยู่คู่กับหนูดาวไปตลอดนะครับ อายุเป็นร้อยๆปีนะครับ ต้องขอขอบคุณ FC นะครับผมไปอ่านเม้นเจอนะครับเม้นหนึ่งนะครับ ท่านกำลังเข้าห้องผ่าตัด ให้ท่านดูแลสุขภาพพลานามัยด้วยนะครับจะเจ็บจะไข้นะครับขอให้ลุล่วงผ่านไปด้วยดีนะครับ เข้มแข็งไว้นะครับ
ใช้ถนนส่วนคนบ่อยนะครับตลาดเริ่มดีไซน์มันเยอะ
หนูดาวเป็นกำลังใจให้นะครับครอบครัวดาวเคียงเดือนเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็รวมๆด้วยทุกคนด้วยนะครับ เราก็ต้องผ่านไปเรื่องร้ายๆด้วยกันนะครับสู้ๆครับ วันนี้ อาจจะค่ำนะครับพรุ่งนี้อาจจะสว่างนะครับ แม่มีการ ประคองลูกด้วยนะครับโอ้โห ดูมีขาหลังสะกิดด้วยนะครับ สะกิดลูกนะครับ ประมาณว่าเหมือนกับจะห่วงลูกนะ แม่แป้งเป็นแม่ที่สุดยอดมากครับ ดูแลลูกได้อบอุ่นมากครับ เดี๋ยวผมให้ไปดูพี่เดือนนะครับตอนนี้ก็พี่เดือนก็ อยู่ร่มไม้นะครับ นู่นพี่เดือน ยืนสายโยนะครับ หญ้าผมก็เอาไว้ให้นะครับวันนี้ก็ไม่ได้ไปตัดนะครับจ้างคนไปตัดให้ เพราะว่าต้องเอาใจใส่ดูแล หนูดาวนะครับเพราะว่ายังหนูดาวยังไม่ปกตินะครับก็ เดิน ยังยากนะครับแต่ว่า ความซนยังเหมือนเดิมครับหาปล้นเสบียงตั้งแต่เช้าๆนะครับ ที่ผมไลฟ์สดให้ดู แล้วก็แม่ปีใหม่แล้วหลายๆท่านนะครับ ก็ช่องพี่อะไรนะพี่แซมสันพี่เล็กนะครับ แซมสันขวัญเมือง ก็ แล้วก็ช่องอีเลฟเว่นไทยแลนด์ พี่เสือนะครับเขามาไลฟ์สดให้ นะครับ แล้วก็ช่องอะไรนะช่อง มิ่งเสียมิ่งครับมิ่งมงคล ก็ หลายๆช่องครับไปติดตามได้นะครับ น้ำนมไม่มีนะครับน้ำนม กินนมเหี่ยว ดาวก็มีอยู่แต่มันไม่ขุ่นนะครับมันยัง เป็นใสๆนะครับ เรียกลูกนะแพงเอ้ย เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้านะครับ ดูขาหลังครับขาหมูอ้วน <laughs> ขาหลัง <laughs> เขาตอนที่เป็นใหม่ๆนะครับซีดไปหมดเลยหน้าก็ซีดโอ้ผมก็ตกใจ ปากสีชมพูนะครับ นอนหลับปุ๋ย อ้วนเฮ้ย หนูดาวไม่เคยนอนกลางวันนะครับ กำลังเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับหนูดาวนอนกลางวัน ซบอกแม่ครับ ซบอกที่อบอุ่นมาก แม่นี้ยิ่งใหญ่มากครับผมซาบซึ้งมากครับพระคุณของแม่นี้ยิ่งใหญ่มาก ขนาดเขาเป็นสัตว์ไม่ว่าสัตว์หรือว่าคน สุดยอดครับสุดยอด ไม่มันสะเทือนถึง ระบบเหมือนกับว่าสะเทือนไปถึงคนด้วยนะครับ ว่าแม่ให้อะไรเราบ้างนี่แหละครับ เป็นภาพที่ชัดเจนมาก ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับช่วย Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช้างพลายดาวมงคลแล้วก็ช่องดาวเคียงเดือนแฟมิลี่ ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปวิดีโอของผมจนจบนะครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านทุกๆคนที่ให้กำลังใจครอบครัวดาวเคียงเดือนตลอดนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ